สวัสดีครับพบกับรายการ SDTV ครับในช่วง Shopping Guide นะครับผม หลังจากที่ SDTV นะครับในช่วง Shopping Guide นะครับได้แนะนำแต่รองเท้ามาวันนี้ครับ พิเศษสุดๆเลยนะครับกับ clothing ต่างๆ และกระเป๋านะครับมาเริ่มกันเลยครับที่แบรนด์แรกนะครับ emerica นะครับ e s k i p b l e Backpack นะครับซึ่งเป็นกระเป๋าจากทาง emerica ครับกระเป๋า backpack หรือกระเป๋าเป้นั่นเอง ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามทีเดียวครับสำหรับผู้ที่ชอบเดินทาง หรือผู้ที่ชอบใส่โน้ตบุ๊กก็ได้ใส่ได้ทุกอย่างครับกับ backpack ใบนี้ครับจาก emerica นะครับ Clear Fruit นะครับ T-shirt นะครับจาก emerica นะครับซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นเสื้อสกรีนลายทั้งตัวนะครับจาก emerica ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับเสื้อตัวนี้ได้อารมณ์แบบวินเทจวินเทจนิดๆนะครับกับเสื้อสเก็ตจาก emerica ครับก็ต้องพบว่าตัวนี้ครับจาก emerica นะครับเป็นเสื้อ zipper hood นะครับซิปเหลือเสื้อ zip hood นั่นเองนะครับก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวกับลายสกรีนนะครับแฝงความเป็นร็อกแล้วก็ความเป็นสเก็ตได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับมาพบกับอีกแบรนด์นะครับแบรนด์นี้นะครับใครๆก็ต้องรู้จักนะครับถ้าเป็นสาวก streetwear ตัวจริงกับแบรนด์นี้ครับ Stussy นะครับ The Stussy World Tribe นะครับซึ่งเป็นลายใหม่นะครับจากทาง Stussy นะครับซึ่งจะเห็นว่าออกมาได้สวยงามเลยทีเดียว ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับจากแบรนด์ streetwear ชื่อดังอย่าง Stussy ครับครับก็มาดูกับอีกแบรนด์นะครับจาก Zoo York นะครับเป็นแบรนด์จากนิวยอร์กนะครับเป็นลายที่น่าสนใจทีเดียวนะครับอ๋อน่ารักน่ารักสไตล์ฮิปฮอปแบบได้ไลฟ์สไตล์แบบทางนิวยอร์กนะครับนี่ถ้าใครที่ชอบแบบร็อกร็อกหน่อยนะฮะอาจจะชื่นชอบกับตัวนี้นะฮะกับ Zoo York นะครับ Cowbell ได้อารมณ์แบบเสื้อวงร็อกวินเทจนิดๆในยุค 80 นะครับ กับอีกตัวนึงครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเด็ดเลยทีเดียวครับ จากนะครับ Altamont นะครับแบรนด์สเก็ตชื่อดังนะครับ ที่ร่วมทำกับอิลิเบโตออเรียลนะครับ ซึ่งเป็นศิลปินช่างถ่ายภาพนะครับ ที่มีชื่อเสียงมากของ LA นะครับแต่ผมชอบจริงๆนะครับ กับรุ่นนี้ครับ I Have a Dream นะครับลายเซ็นของเขานะครับ Liberto Aurel กับตัวนี้เลยครับ จาก Volcom นะครับ Tulak Jennifer นะครับ สาวกที่ชอบสเก็ตบอร์ดนะครับ หรือว่าสเก็ตร็อกเนี่ยควรที่มีไว้ในครอบครองมากๆเลยนะครับ กับลายเส้นนะครับ โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ทั้งข้างหน้าและด้านหลังนะครับกางเกงยีนจาก Volcom นะฮะ Volta นะครับ เป็นตัว Volta ยีนนะครับ ซึ่งเป็น Black Raw Denim นะครับ ที่ทำให้ความเก่านิดนึงนะครับ ความโดดเด่นนะครับ โดยการใช้ผ้าแบบ native นะครับ ผ้าพื้นเมืองแล้วก็แน่นอนครับ มีเข็มกลัดจากทาง Volcom กับหมวกใบนี้ครับ Volcom Stone นะครับแบบ fix นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโลโก้นะครับของ Volcom เนี่ย จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นคล้ายๆลายไฟ ก็หมวกแฟบฟิกนี่ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับของยี่ห้อหมวกที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยทีเดียวนะครับเยี่ยม ข้อออกแบบได้ดีครับสำหรับใครนะครับที่มีเงินแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าใส่ที่ไหนแล้วก็ไม่ต้องไปฝากผมนะครับกับไปดีครับใส่นี่เลยกับกระเป๋าสตางค์ใบนี้ครับจากทาง Volcom นะครับ Q&A นะครับ Leather Wallet นะครับก็เป็นกระเป๋าตังค์กระเป๋าสตางค์หนังนะครับซึ่งมีใส่ได้หลายช่องตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นอย่างพวกเราได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคครับกับใบนี้และที่ขาดไม่ได้เลยครับกับตัวนี้ครับที่ผมใส่อยู่นี่นะครับกับ Volcom นะครับ Highwear Smilet นะครับ Zip Hood นะครับตัวนี้ครับซึ่ง อยากรู้ใช่ไหมครับมันเป็นยังไงนี่ครับมันเด็ดตรงนี้นะครับและถ้าใครสงสัยนะครับว่าผมมองเห็นหรือเปล่าเห็นครับเพราะว่ามันจะมีช่องมีรูอยู่ครับตรงนี้ครับซึ่งสามารถที่จะมองเห็นได้เหมาะกับอากาศที่นี่ครับช่วงนี้ที่มันหนาวอย่างเงี้ยครับว่าคงจะสร้างรอยยิ้มให้กับใครหลายๆคนได้แน่นอนนะสำหรับใครนะครับที่อยากจะไปสัมผัสแบรนด์นะครับพวกนี้นะครับอย่าง emerica Volcom Stussy หรือแม้แต่อัตมองนะครับก็สามารถที่จะไปสัมผัสกันได้เลยครับที่ช็อปของ NYLA ทุกสาขานะครับและถ้าใครนะครับที่อยากจะดูข้อมูลใหม่ๆรองเท้ารุ่นใหม่ๆว่ามีอะไรบ้างหรือว่าเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะครับกับ SDTV ในช่วง Shopping Guide ที่ www.chimneychannel.com หรือถ้าใครที่อยากจะดูข้อมูลแบบเต็มๆนะครับก็สามารถที่จะไปดูได้ใน Chimney Magazine ฉบับที่ 50 ครับแล้วพบกันครับกับ SDTV ในช่วง Shopping Guide
ยาฮูว้าว